สวัสดีครับทิดก๋วยคนโคราชครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับมาครับคลิปนี้มาสาระจักนิดนึงนะครับหลังจากที่ไลฟ์สาระไปหลายคลิปแล้วคลิปนี้เดี๋ยวฉันจะมาพามาดูตอนนี้หมอกำลังมามาอัลตราซาวด์นะครับมาอัลตราซาวด์ครับว่างัวที่ผสมนั้นติดไหมครับ อัลตราซาวด์นี่ระยะระยะการที่มาตรวจครรภ์นี่สี่สิบถึงห้าสิบวันนะครับหมอจะมาตรวจมาซาวดูว่า ว่าว่าติดลูกไหมเนาะครับถ้าถ้าซาวดูแล้วมีติดลูก ก็ จีมาผสมใหม่อีกรอบนึง ผสมตอนไหนเขาจะเช็คกับคอมครับ เขาจะดูกราฟกับคอมนะครับว่างัวตัวนี้ ว่าอารมณ์ดีว่ากราฟมันดีไหมว่าอารมณ์ดีว่าพร้อมที่จะผสมหรือยังนะครับเขาจะมาผสมใหม่อีกรอบนึงถ้าผสมไม่ติดได้ครับ แต่ถ้าผสมติดแล้วก็ก็แล้วไปครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเลยฉันจะพาไปเดินไปดูนะครับ งัวที่ผสมนี่ ท้องแรกนะครับสมมุติว่าคลอดแล้วคลอดลูกแล้ว สมมุติว่า คลอดลูกแล้ววันนี้วันนี้คลอดลูกเนาะพี่น้องเนาะ อีกประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับที่ผสมได้อีกรอบหนึ่งครับเร็วไหมครับพี่น้อง หลังจากงัวมีลูกแล้วเด้ สมมุติว่างัวคลอดวันนี้ปุ๊บนับไปประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนครับ ผสมอีกรอบหนึ่ง พอจะผสมเสร็จปุ๊บ นับไปอีกสี่สิบถึงห้าสิบวันเขาจะหมอจะมาอัลตราซาวด์ดูครับ ว่าติดลูกหรือไม่ติดลูกถ้ามีติดลูกปุ๊บเขาก็จะผสมใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เขาแต่ว่ารอบนั้นเขาจะดูกราฟดูกราฟว่างัว พร้อมที่จะผสมอีกรอบหนึ่งหรือยังงัวคล้ายๆว่าดูว่างัวมันขึ้นหรือยังนะประมาณนี้นะครับพี่น้องเขาจะดูว่าความครับบ้านบ้านนี้เทคโนโลยีเขาดีนะครับเขามันจะเป็นกราฟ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 แสดงกราฟขึ้นกราฟขึ้นกราฟลงเลยครับเวลางัวเครียดงัวอารมณ์ดีครับไปฉันจะพาไปดูเครื่องซาว นี่ครับ มา ครับหมออยู่ทางนู้นนะครับอันนี้เป็นหัวหน้า นี่ครับ นี่
רק הוויולה בחלב.
นี่ครับดูอยู่ก็แบนด้วย อันนี้แกเช็คบอกว่าชาโลม อันนี้ซิตรอน เบสเดอร์ตัวดา <laughs> บอกแกขอถ่ายวิดีโอได้ ไหม
אחר כך,
เคน
כשגומר סרטון, אני צריך פרה ראשונה, זאתי,
มาบิสบา
זה שתיים שמונה שלוש שבע,
เคนอะไร
בתוך, בתוך מחלוב, לא חצר, מחלוב בפנים.
เบสเดอร์
בסדר?
เอเมวินมาละเมวินเมวิน <laughs> แกบอกว่าเอานี่เขาไปในห้องรีดนะครับงัวเบอร์นี่เนาะ มีได้เอาไปมียูนเด้อว่ามีมีได้เอาไปบอลผสมเด้อเอาไปมียูนเด้อว่า นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ดูดูมาดูมาดูครับนี่เขามาซาวดูดูดูเครื่องซาวแกอันนี้คือหมอนะครับ เครื่องซาวหน่อยๆนึงครับเห็นเป็นแว่นอยู่กับตาแกนั่นเครื่องซาวเห็นไหมครับ
זאתי פעם ראשונה.
นะ
זאת בדיקה ראשונה.
หัวหน้าหัวหน้าแกก็จะคอยบอกบอกเบอร์งัวนะครับหมอก็จะเช็คนะครับ นะครับเป็นเครื่องอยู่กับตาเห็นไหมครับเครื่องเครื่องเครื่องซาวเลยครับมันอยู่กับตาอยู่กับแว่นที่แกใส่หมวก ดีไหมครับบ้านนี้ มาตรฐานไหมครับดูครับ เขามาซาวดูครับ แกมาซาวดูหมอมาซาวดูดูพี่น้องหัวหน้าแกก็จะคอยบอกเบอร์งัว หมอก็จะซาวดูครับเช็คดูว่า ท้องติดไหมนะดูครับ นี่ครับ จีมาซาวดูวัน วันจันทร์วันจันทร์กับวันพฤหัสนี่ครับสองอาทิตย์หนึ่งสองครั้งครับ วันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเครื่องเป็นเครื่องขอบเอาหัวนะครับนี่ครับ หัวหน้าแกจะคอยบอกเบอร์ครับเมื่อกี้ขอแกถ่ายรูปแล้วขอถ่ายวิดีโอแล้วแกบอกมีเป็นไรวะ นี่ครับ นั่นอยู่กับแว่นอยู่กับแว่นเห็นไหมครับ อยู่กับหัวแกครับหมอด้วยครับนั่น นี่ครับเห็นไหมครับนั่น นั่นแหละครับเครื่องซาวนะครับ ขอบหัวครับเหมือนไฟฉายเป็นเครื่องซาวเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ